ก็สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็มาใส่เบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมนะครับ อ้าวกินนะครับ ดูขวดครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ อยู่ไม่อยู่เรามาดูกันนะครับ มันเอาอีกแล้วครับลูกนี้ แล้วนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ นี่ โอ้ใส่นี่ครับ แต้มแรกวันนี้นะครับหมานหมานครับ ใหญ่มากนะครับ เกือบเท่าขวดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูชัดๆกัน ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเตรียมต่อไปนะครับ มาดูแต้มที่สองของวันนี้ ลอยกินเลยนะครับ มัดไว้ครับมัดไว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ โอ้โหออกมาแล้วครับ ใส่นี้นะครับ ก็สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่แต่ไม่ใหญ่เยอะครับ ใส่ถุงหมานเลยนะครับ ลงไปแล้ว ต้องตัด นะครับ มาคนเดียวนะครับตอนนี้ทุลักทุเลหน่อย ตัดเรียบร้อย นี่ครับ สองแต้มครับสองแต้ม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับก็ใส่นะครับไม้ข้างโบ ปลารกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แต้มที่สามครับ เกาะพุงมานะครับ ดูแต้มต่อไปนะครับ ดูอีกแต้มหนึ่งนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ขาด ขาด มาดูอีกแต้มหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อยู่นะครับ ไซส์นี้สวยนะครับ อาจจะเป็นแต้มสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ